สวัสดีครับ ผมนายศุภณัฐ สินบุญนะครับ วันนี้นะครับ จะมาสอนเรื่องนะครับ การแปลงเลขฐาน10นะครับ ไปเป็นเลขฐานต่างๆนะครับ เลขฐาน10นะครับ เป็นระบบเลขที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะครับ โดยจะมีนะครับเลขโดดอยู่10ตัวนะครับ ได้แก่นะครับ 0นะครับ1นะครับ 2 3 4 5 6 7นะครับ8นะครับ แล้วก็ถึง9นะครับ การหาเลขฐาน10นะครับ ไปเป็นเลขฐานต่างๆนะครับ จะมีวิธีคล้ายคลึงกันนะครับ โดยการนำเลขฐาน10ไปหารนะครับ ด้วยเลขฐานที่ต้องการนะครับ จะแปลงและ หารต่อจนกว่าจะหารจนกว่ามันจะหารกันไม่ได้นะครับ ไปดูเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ ผมจะใช้เป็น เลข59นะครับ นี่ก็ตั้งหารก่อนนะครับ หารด้วย2นะครับ ตรงนี้เราก็2อะไรได้59นะครับ ผมก็ได้หารแล้วนะครับเป็น29นะครับ แล้วก็ มาหาตัวต่อไปนะครับ ตรงนี้มันจะมีเศษอยู่ครับ แล้วก็ใส่เลข1นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น2หารด้วย29นะครับ2อะไรได้ใกล้เคียงนะครับ ก็คือ2 2 1 2นะครับ2 2 4นะครับเป็น28นะครับ ตรงนี้เป็น14แล้วก็ หารด้วย2นะครับ ตรงนี้มันเหลือเศษ1นะครับ เราก็เขียน1ไปนะครับ ต่อไปนะครับเรามาหา12หาร2หารอะไรได้14นะครับ เป็น2 7นะครับ2 7 14นะครับ นี่ก็ได้7มาแล้วนะครับ เมื่อกี้2มันหารลงตัวนะครับ เราก็ใส่0นะครับ แล้วก็หารต่อนะครับ หาจนกว่ามันจะหารไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เอา ตรงนี้ก็เป็น2นะครับ2หารอะไรได้7นะครับ ก็ใกล้เคียงก็เป็น2 3นะครับ เป็น6นะครับ มันเหลือเศษ1นะครับเราก็ใส่1นะครับ แล้วก็เอา2มาหารอีกนะครับ2อะไรได้3นะครับไม่มีนะครับก็เป็น2 1ครับ แล้วก็ได้เศษ1นะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ ตอนนี้2มันก็หาร1มาได้แล้วนะครับตอนนี้มันก็ เราก็เอาเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็เขียน เลขตัวนี้ลงไปนะครับ คือคำตอบนะครับ59นะครับ ตอบนะครับ ก็จะเป็น1 1 1นะครับ0 1 1นะครับฐาน2นะครับ ครับข้อแรกก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดู ข้อ2นะครับเป็นฐาน8นะครับ ต่อไปจะเป็นเลขฐาน8นะครับ เลขฐาน8นะครับผมจะใช้เป็น269นะครับแล้วก็ ตั้งเลยนะครับ269นะครับ เลขฐาน8แล้วก็เอา8มาหารนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่า8อะไรได้269นะครับผมก็หามาแล้วนะครับเป็น33นะครับ มันจะได้เป็น264นะครับ เป็น264นะครับแล้วก็เอามาลบกับ269นะครับ ที่มันได้ใกล้เคียงกันนะครับ เอามาลบกันมันจะเหลือเศษ5นะครับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอา8มาหารตัวนี้ต่อนะครับ แล้วก็มาดูครับ8อะไรได้33นะครับใกล้เคียงก็คือ8 4นะครับ8 4 32นะครับ8 4 32นะครับ32ลบ33 33ลบ32ก็จะได้1นะครับตรงนี้ก็จะเป็น1นะครับ ตรงนี้เราก็ไม่เขียนก็ได้นะครับ ครับจะได้อย่างนี้ครับ คำตอบของเรานะครับ 269นะครับ ตอบนะครับ คำตอบมันจะดูจากล่างขึ้นบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 4 นะครับ 1 5 นะครับ ฐาน 8 นะครับ โอเคครับ ข้อนี้ก็เสร็จไปอีก1ข้อนะครับ ต่อไปจะเป็นเลขฐาน 16 นะครับ เลขฐาน 16 ผมจะใช้เป็นตัวเลข 7,900 นะครับ แล้วก็ตั้งเลยครับ 7,900 นะครับ หารด้วยนะครับ 16 นะครับ แล้วก็ไปดูว่าอะไรหารกับ 7,900 แล้วได้ใกล้เคียงนะครับ หารกับ 16 แล้วได้ใกล้เคียงนะครับ ผมหามาได้นะครับ 400 นะครับ 93แล้วก็ 16 ตรงนี้มันจะได้เศษ 2 นะครับ ตรงนี้มันจะได้เศษ 2 แล้วก็เอา 16 นะครับ หาร 493 นะครับ 16 อะไรได้ 493 นะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็หามาแล้วนะครับ เป็น 16 คูณ 30 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษ 13 นะครับ เป็นตรงนี้จะได้เป็น 480 นะครับ เอามาลบ 493 นะครับ จะได้เป็นเศษ 13 นะครับ แล้วก็ไปหาตัวต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็น 16 1 16 16 2 เป็น 16 1 นะครับ จะเป็น 16 จะเหลือเศษ 14 นะครับ เราได้คำตอบแล้วนะครับ 7,000 นะครับ 900 นะครับ จะได้เป็น เลข 14 กับเลข 13 นะครับ เราจะไม่ใช้ เราจะไม่ตอบเป็นตัวเลขนะครับ เราจะตอบเป็นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ 1 ก็ใส่ 1 เลยนะครับ 14 ก็คือตัว E นะครับ 13 ก็คือนะครับตัว D นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นฐาน 16 นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับเลขฐาน ทำเลขฐาน 10 ให้เป็นฐานต่างๆนะครับ อันนี้ก็ฐาน 2 นะครับ อันนี้ก็ฐาน 8 นะครับ นี่ก็ฐาน 16 นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม